ในวันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยแขน 30 ให้กับรถ Isuzu All New ครับ คันนี้เป็น All New ปี 10 กว่าๆนะครับ ใช้เพลาลอยแขน 30 โอ้โห ล้อหายเลยครับอย่างนี้ฮะวัยรุ่นชอบครับล้อก็ไม่ออกนะ ถ้าเป็นแขน 30 นะฮะแล้วก็ใส่ล้อ 14 ด้วยเหมาะเลยฮะ คันนี้เขามีพับทรงพับซุ้มมาเรียบร้อยแล้วนะเหมาะกับคำว่าใส่ย่อเลยแต่ว่าผมแนะนำลูกค้าว่าอย่าเพิ่งไปย่อเยอะเลยนะครับเพราะว่าใช้แหนบแค่4แผ่นเท่านั้นเองนะครับ ก็แหนบชุดบนของเขาเนี่ยเขามีมาแล้วชุดล่างมีมาแล้วนะครับแหนบชุดบนจะมีแค่ประมาณ3แผ่นมันก็ย่อลงมาเยอะแล้วครับแหนบจะห่างกันนิดหน่อยแล้วก็ใช้20มิลอยู่ข้างละ4แผ่น เป็นรถที่มีแหนบมีอะไรมาเรียบร้อยแล้วลูกค้าต้องการเอารถไปบรรทุกงานหนักขึ้นนะครับ ลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเพลาลอยใช้เพลาลอยงานสร้างนะครับเป็นเพลาลอยที่ดามบนดามล่างนะครับ นี่ฮะเพลาลอยงานสร้างดามบนดามล่างนะ แข็งแรงครับมีเบรกมือใช้งานเบรกมือได้ตามปกติเลยนะครับ ใส่ลูกยางเกาะเพลานิดนึง ตอนนี้ก็ตั้งเบรกนะครับหลังจากที่เอารถไปลองมากันเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งเบรกกันอีกรอบนึงนะครับ สวยงามครับ แป้นรองแหนบแบบมีสกีนะใส่ให้พร้อมด้วยนะครับชุดนี้นะครับ จะอยู่ในชุดโปรโมชั่นของเรานะครับ 39,000 บาทจะมีเพลาลอย1เส้น แป้นแหนบ1คู่สาแหลกนะครับครบชุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กระทะ1คู่ด้วยเลือกได้ครับ จะเอาล้อ14หรือล้อ15หรือจะใช้ล้อแม็กเลือกได้หมดนะครับ โอเคนะ สวยงามครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับคันนี้ก็พร้อมที่จะส่งงานและเป็นเพลาลอยที่ ล้อไม่ออกสักเท่าไหร่เพลาลอยแขน30นะครับ ล้อก็เป็นล้อ14ประมาณนี้ครับ สวยงาม ตอนนี้เราทำรถเสร็จแล้วนะครับลูกค้าอยากจะทดสอบน้ำหนักกันนิดนึงนะว่าแบกน้ำหนัก4ตันหรือ4ตันกว่านั้นเป็นอย่างไรเราก็ทดสอบให้ดูครับ ล้อก็ ไม่ออกนะฮะคันนี้สวยๆเลย ซุ้มน่าจะทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ไม่นั่งเพลานะครับสามารถบรรทุกได้ นะไม่ช่วงล่างก็ไม่นั่งเพลาก็โอเคอยู่ลูกค้ามีแหนบมาแล้วนะครับใช้แหนบ20มิลข้างละ4แผ่น แต่ว่าใช้แหนบชุดบนน้อยชิ้นนิดนึงจะให้รถมันย่อลงมา ก็สามารถที่จะแบกได้แหละครับประมาณ4ตันก็พอไหวอยู่นะครับ ใส่เพลาลอยแขน30ครับคันนี้นะฮะ สวยงามล้อไม่ออกสบายๆเลย เหมาะแก่รถสายย่อนะครับอ่ะวันนี้เราก็มาวางเพลาลอยให้กับ Isuzu All New ครับเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบหรือวางเพลาลอยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับทดสอบเพื่อให้รู้ว่ารถลูกค้านั้นสามารถที่จะไปแบกน้ำหนักได้จริงอย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับระดับ4ตันหรือ4ตันกว่าก็พอไหวครับ ประมาณนี้ครับ ท้ายย่อๆ <laughs> สุดยอด